นี่
มันจื่อตัวก็
เคยเซฟคอโค นี่คอโคไดบอสอ่ะ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยมาคืนแล้วกันนี่
น่าจะเป็น SCP หกแปดสองแน่เลย
เอ้ยแล้วเป็นยังธนูที่พิษนี่อันนี้ นั่นเลย
เราสู่อยู่ในกัน
โอ้ยแย่แล้ววีมองมันวีมวีมวีมมันจะฆ่ามึง
ก็อยู่ใกล้ตัวเกิน
เดี๋ยว
ป้าเป็นเจ้าสักกรรมกันเลย
เอาเอาเอากูมองมันอยู่กูมองมันอยู่
ป้าเป็นเจ้าสักกรรมเนี่ย
มันน่าจะล็อกกว่า
What SCP บ้าอะไรกูมองมันอยู่ไม่ใช่เหรอ
ป้าเป็นเจ้าสักกรรมเด้อเออ
โอเคโอเคกันแล้ว
ที่เหมือนกูจะเห็นตัว
ซอมบี้มันอยู่จังเกินเนี่ย
ใช่ มีตัวอย่างงูแปลกๆนี่กูต้องลงไปสำรวจละ
ขอโล่งๆเลยไหม
เนาะ หูค่าด้วย
มี
เฮ้ยแม่ง
แมงสาบ
อ้าวอ้าว
ยังนี่วิมวิมแม่งนี่ปรสิตนะตัวดำๆน้อยๆนี่
เนี่ย
What the heck
แมงสาบ
ก็
เออแมงสาบเมื่อกี้เนี่ย แปด
วิมนกโดฟามิงโก
จะไปตีมันนะมันตีใช่ไหม
ก็
ที่แรงมากเลยเหรอ
บ่ค่อยแต่เด้เฮ้ยนกตัวเชี่ยนี่เห็น
เย็ดเย็ด หาอยู่นี่ก็ได้ มีมีแสง
บ่พูด
แล้วไปยังซอมบี้มากลัวแดดเนี่ย
ยังวิม
มันเป็นของเอโอ้ยโอ้ยโอ้ยแรง
มันมีอย่างก็ตัวเชี่ยมูมีแมงมุมด้วย
ไอ้แมลงสาบไอ้แมลงสาบเอ้ยไอ้แมลงสาบปกติแรงแรงเลยอะ
ละกูขึ้น
บ่มันมีแมงสาบกับแมงอย่างหูเมื่อกี้เนี่ย
ฆ่ามันไอ้เชี่ยโง่เอ้ย
เอ้านี่เป็นเลือดของแมงนี่นี่วะนี่เนาะแมงตัวใหญ่ที่มันไหลฮะนี่
กูเจอทองตัวเอง
ไหนวะไอ้ตัวนี้อะ
เนี่ยตัวดำๆที่อยู่ตัวฮะ
อ่าเห็นละเห็นละเพิ่งตีมนี่เอ้ามันมีลูกน้องมันวะเอ้า เอามีตัวลูกมันเอ้า เอ้าเอ้า
ไอ้เหี้ยตีมาเข้าด้วย
แมงสาบ
โอ้ยซอมบี้หน้าหี
เราเรามาเกินในแจ้งเกินดีแล้ว
สร้างมาอีกไหม
ก็ไม่รู้ไม่รู้แล้วซอมบี้มันทำไมมันมาโดนแดดวะเอ้า
รับยางเข้าบนนี้อ่ะ ยางเข้าบนนี้จากแจ้งเกินเนาะ
ละขึ้นก็ไม่
อาจจะคาบของเฉย
เฮ้ยไอ้เหี้ยป้าสติ๊ก สติ๊กติ๊กเกีย
มีแพนด้าเขาว่าน่ารัก เจอเจ๋ครับพี่น้องอ่ะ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 
วิม
โอ
หาหลงถ้ำละ
้ย
กูหาทางออกบ่เจอ
หลงป่าเลย
เฮ้ย กูหลงถ้ำ
อันนี้แพ้นี่
เฮ้ยกูเห็นชื่อพวกมึงแล้ว
อันนี้แพ้นี่เอ้า
โอ้ยโอ้ยกูโดนหมอยยิงอ่ะ
เอาเนื้อไหอ่ะหมูมีจื่อขึ้นว่ะเอ้ยนี่นี่ บิ๊กฟุตบิ๊กฟุต SCP หนึ่งพัน
กูอยู่ใต้ดินอ่ะ
แม่นพี่พูดนะ
เออบิ๊กฟุตอ่ะ
มันคือลิงลิงกอง
คิงกองกูกูก็เรียกว่าบิ๊กฟุตนั่นแหละหนึ่งพันอ่ะ
หาต้นใหม่ก่อน ไม่เออแค่ไปเกิดทัน เออก็ขี่ไป
วิม
เฮีย
อยู่นิ่งๆวิม
บิ๊กฟุต <laughs> ถึงขั้นเลยเหรอ
ไอ้ตัวกระโปรงขนาดนี้อยู่หนึ่งพันเนี่ย
อาวุธ
กูจะอุ้มนก
อาวุธ
ไอวีมีตีศูนย์โพไซดอนนั่นน่ะ
อาวุธนี่เอ้า
ว่ะ
กูฆ่านกมึงตาย
เต้น
แล้วก็อยู่แค่นี้กันนะ
กลัวที่ไหนขึ้นก็ไม่ดีกว่า
อันนี้
กูรอเนื้อสุกก่อน
เอามาทั้งมาทั้งโดฟามิงโกเอ้ยไม่ใช่มันนกฟามิงโก
มีห้อย
กับไอ้เคียไก่เนี่ย
สี่ห้าหรอหนองเนี่ยห้าหรอหนองเฮ้ยวันนี้พระจันทร์
โอ้ยวิม
เฮ้ย
ไอ้วิมแย่แล้ววิม
วันนี้พระจันทร์เป็นสีแดงมันนะ มันนะเออวันนี้พระจันทร์ปกติผมมีอย่างจะขึ้น เฮ้ยหัวเนี่ยวันนี้ซอมบี้ปกติ
ใช่แล้วไอ้หนู
แต่อาจจะมี
ฮ่าฮ่า
SCP เกิดขึ้นก็ได้
นี่
มานี่มันนี่ไง มึงลงน้ำลงน้ำไม่ได้หรอก
วิม หาพัฒนาปลาละหาก็ไม่ปลูกนี่ละ นี่หาเจ้า
เอาไว้อยากเจอ เอ ซี พี ว่ะ
อุ้ยอุ้ย
เจ
เอา
อุ้ย
โอกาส
กูไปก่อนนะไอ้สัส
อ้ออ้อยอ้อย ซอมบี้ใต้น้ำก็เยอะเออ
นี่
ผีทะเลโอ้ยวีมแย่แล้ววีม
เอา SCP คุณชายมาศูนย์ศูนย์เก้าหกเลย SCP ศูนย์ศูนย์เก้าหกไงเอาวะ
ศูนย์เก้าหก
บ้านอะไรบ้าน
ชายขี้ไอโอ้ยแย่ละ ทำไมเยอะจังวะ
โอ้ไม่แล้วพระเจ้าจอร์จ
โอ้ย แย่แล้ววีมแย่ละ
ผมแย่ละผมแย่ผมแย่ครับผมแย่
แย่ เฮ้ยแย่ละ ดีมดีมแล้วดีมเข้าสิง โอ้ย มาดิ
เฮ้ยซอมบี้ทะเลขึ้นหน้ามาเนี่ย
กูหันบะบีมกูหันบะบีม
กู แย่ละ
บีมน่าจะหันกูอ่ะ
มานะ
มีห้อยแต่ว่ะเออมี เนี่ยมึงอยู่เนี่ยบีม เนี่ย ใช่ไหม
แย่แล้ว
เรียบร้อยดิ
บีมกูเห็นมึงจื่อมึงอยู่เนี่ยใต้ดินเนี่ย
อ๋อ
ทอดปลั๊กอยู่นี่ห้อง
กันรถตุยตัวเลยตะกี้ฆ่าไก่ไก่อยู่ไหน
ไก่ขึ้นรถเลยกูละ
กูมองมันอยู่เนี่ย
อืม
บางทีไม่เฉาปากคุณพอนะบางที
วิมมาขึ้นมาหามึงแล้ว
อันนี้
พ่อแม่พี่น้อง
แหม
เอาแย่แล้ว
หาตรงใต้ไฟตั้งแต่ต้นลมแล้วหาตรงใต้เผาวันเนาะ
<laughs> แล้วมือมูขึ้นหอมนะ
อืม เอ้ยไอ้เหี้ยก็
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชั่ว
ดิม
เจอเจอ
ว่า
หาป้าคุณชายไกด์แบบ
เจอ
หนังโปรดเขาอยู่นี่ดิม
นะ
พี่มันหาว่าเซล
แล้วมึงอยู่ไหนกูอยู่กับ SCP
อ๋อ
หนึ่งเจ็ดสาม
แน่
ตอนนี้ผมอยู่ในบาร์ตรงนั้นไง
อ่ะ
อ่ะกูตายฮะ
เข้าไปกับเดียวโดนตบไหล
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเฮ้ยแย่ละ
ตอนนี้เราอยาก เฮ้ย
เฮ้ยแย่ละวีวีมันมา โอเคอ้าวอ้าว เฮ้ย
ชายกาย
แม่งเล่นเอาจอสั่นเลย
มึงอยู่ไหนเนี่ย
ร้องหาพ่อ
บีมไลน์ต่อไปคือมึงเด้อเหี้ยกูโดน
ไหนวะ
นายชายกายไปไหนกันล่ะ
ชายไก่แม่งเหี้ยตัวนี้ดัก
ไอหนึ่งเจ็ดสามอ่ะ
ชายไก่เหี้ยอะไรตัวนี้ดักจุดเกิดไอ้เหี้ย
นี่เนี่ยศูนย์เจ็ดอะ
ดีเพสปอนอยู่บนต้นไม้อ่ะ
เนี่ย ดู
เฮ้ยเดี๋ยวไม่จ่วยแล้วอ่ะเดี๋ยวไปเบ็ดตลอดฮะ
นี่ก็ลอกกันเลย
อ๋อบอกอยู่
อ้าวอ้าวอ้าวทำไมจอซันอ่ะเอ้า
เรียกมาไหลค่าครับ
จอสั่นจริงๆเลยอ่ะ
ใครโดนไหลค่าเนี่ยออกมาออกมาออกมา
เบอร์เดนต้อง
มันอยู่ไหนแค่นั้นแหละ
มันอยู่กับพวกวีมัน
อยู่กับบีม ไอ้สตรีมนั่นของของใครวะของอันนั้นของเติ้ลเนาะ
เฮ้ยเราแล้วมันจะขยับอยู่ มันหายจะอายป่ะ ไอ้เหี้ยกวางมุด
เอา
ไอ้ผีกวางมุด
ฮึ
ไอ้สัตว์
ฮึบูวีมโดนผ่อง บูวีมโดนผ่อง
ปากัน
มันไปหาทิ้งแล้ววีม
อุ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยโดนตีตู้
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงต้องด็อบด็อบเกิดบนก็ไม่ถึงมึงจะรอดพอกูเกิดบนก็ไม่นี่
เออ
นกกูหลอนละ
มันตามมึงไป
เออเดี๋ยวหาหลอกกู นี่หลอกกู
แล้วมันก็กลับมาหากู มันรักกูขนาดนั้นเลยเหรือเหี้ย
เอา ขี้ก่อนไตก็ใหม่มาก
เอาหน้าตะ
ว่ายน้ำนี่ว่ายน้ำ ว่ายน้
ไอ้ทาลงไปเช็ค
เห็นปลาผมแล้วไอ้เหี้ย
ำเอ้า ตายฮะ
โอ้ยด่า กินโดนไม่ด่ากูเชียร์ตาย
เฮ้ยมันจะพยองหรอมันจะพยองหรอสู้
ไม่
ขึ้นมาในแถววันตะกั่ว
เอามาให้ผม
ไอ้บี
เอาใครเหรอเหี้ย
มันวิ่งเหรอ
ไม่แต่สมาธิ
บอบอ เอ๊ะมาแล้วมาแล้ว
ก็ไม่ของฮันนี่หรอ
อ๋ออ๋อ
มันมีความน่ากลัว
อันนั้นมันไม่วิ่งผ่านได้งั้นอ่ะ
ขาลีดนี่อะขา ขาลีดนี่อะ
มันไปที่นอนเนี่ย
เอซีบีป่วย
ขาลีด ไอ้สีพี่ขาลีดนี่อะ
เฮ้ยมันไล่ล่าใครวะ
โอ้
กูไม่ติด
อ๋อ มีไฟมีธนูวะ
ตะกี้ยังว่ายน้ำอยู่เลยยี่แต่
หามีกระดูก
มีธนูมันก็ยิงยิงได้อะ
เออกะ
มันหลอกกูอ่ะ
ตะกี้ว่ายน้ำอยู่เลย ว่ายน้ำอากาศ
มันเถียง มีลองมี
ไม่รู้ไม่รู้
ก็มีตีโต๊ะแตกเลยนะ
มึงก็ต้องไปเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยซ้ำมันหนังพอเป็นเพื่อน
อะไรโยเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ซอมบี้ซอมบี้ ศูนย์ศูนย์แปดอ่ะ
กะที่เป็นคนเนี่ยนะ
อืม เออ
อุ้ย
เหี้ยโอ้เราตก
โอ้ยเร็วมากเลย
เหี้ย อุ้ยเอ้ามันติดทะลุพ่อกันไป
อยู่ไหนกันนะ
ไอ้เหี้ยทะลุโหลกกูเลยอ่ะ
เอาเตือน
อ่ามัน
เตือนเอาหาส่งไปให้เอ้าเอ้าถูกยิงไปกะ
ไม่ใจเย็น
หาอุตส่าห์เล้งก็ไม่ฮะน่ะ เล้งยาก
แล้วมันมีอยู่ดีกว่า
อ่าเรียบร้อยโดนไฟอ่ะโดนไฟอ่ะ
เหี้ยวิ่งบนน้ำเหี้ย
เป็นไงล่ะ
มันจะเป็นแม่เคยแจ็คสันอยู่นี่เลย
เฮ้ย
ไปน่ะ
ไอ้พวกบอกมีความเก่งกว่าตอนนั้นเลย อาการมันเป็นยังไงบอกหมอสิ
วิ่ง ไอ้เหี้ย
ไอ้ที่มันมาน่ากลัวมันก็วิ่งท่านี่แล้วมั้ง
แต่กูร้องว่าแบบยีเกอร์ ไอ้เหี้ยมันมีความน่ากลัวเลยมึงอะ